วิธีล้างถังเครื่องซักผ้าขจัดคราบสกปรกให้หลุดออกไปราวกับได้ถังใหม่เอี่ยมอ่อง วิธีล้างถังซักผ้าขจัดคราบสกปรกให้หลุดออกไปราวกับได้ถังใหม่เอี่ยมอ่อง เครื่องซักผ้าที่ใช้ไปนานๆจะมีคราบน้ำคราบผลิตภัณฑ์ซักฟอกคราบที่หลุดจากผ้าหรือเชื้อราทำให้ติดเป็นคราบสกปรกล้างไม่ออก วิธีทำให้เครื่องซักผ้าดูขาวสะอาดเหมือนใหม่ได้ไม่ยากลองมาทำตามวิธี วิธีล้างถังเครื่องซักผ้าง่ายๆโดยนำผงฟูหรือเบกกิ้งโซดามา1ถ้วยตวงแล้วใส่น้ำให้เต็มถังหรือเลือกระดับน้ำสูงสุดปั่นสัก 2-3 นาทีเพื่อให้ผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาละลายแล้วหยุดเครื่องไว้อย่างน้อย3ชั่วโมงทิ้งไว้1คืนได้ก็ดีกรณีที่ไม่ได้ล้างบ่อยเสร็จแล้วก็ให้เครื่องทำงานปกติซักล้างปั่นแห้งเพื่อให้คราบต่างๆที่ผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาได้ทำปฏิกิริยาไว้หมดไปจากตัวถังแล้วก็ให้เดินเครื่องซักโดยไม่มีผ้าอีกครั้งหรือ2ครั้งก็เป็นอันเสร็จแต่สำหรับบ้านที่ไม่ได้ล้างถังซักผ้ามานานมากและคิดว่ามีราโดยเฉพาะถ้าเห็นราสีดำๆขึ้นตามขอบยางก็ให้ใช้น้ำส้มสายชู 2-3 ถ้วยตวงผสมลงในน้ำในถังซักผ้าหรือเลือกระดับน้ำสูงสุดปั่นสัก 2-3 นาทีเพื่อให้น้ำส้มสายชูละลายแล้วหยุดเครื่องไว้อย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็ให้เครื่องทำงานปกติซักล้างปั่นแห้งและเพื่อให้เชื้อราและกลิ่นน้ำส้มสายชูหมดไปจากตัวถังก็สามารถเดินเครื่องซักโดยที่ไม่มีผ้าอีกครั้งหรือ2ครั้งก็ได้สำหรับเครื่องฝาหน้าใช้เบกกิ้งโซดาหรือน้ำส้มสายชูในช่องที่ใส่ผงซักฟอกแล้วเปิดเครื่องปกติปล่อยให้เครื่องเปล่าทำงานไปจนจบโปรแกรมโดยไม่ต้องใส่เสื้อผ้าเท่านี้เราก็มีวิธีล้างเครื่องซักผ้าแบบรักษาสิ่งแวดล้อมมิได้ใช้สารเคมีใดๆที่เป็นอันตรายและประหยัดเงินไม่ต้องจ้างบริษัทไปถอดเครื่องล้างด้วยเคล็ดลับในการรักษาความสะอาดเครื่องซักผ้าไม่ให้เกิดเชื้อราได้ง่ายก็คือหลังจากใช้แล้วควรจะเปิดฝาทิ้งไว้ให้ถังซักผ้าแห้งเสียก่อนค่ะอย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่เรารักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นมีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ กรุณากดไลค์หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ